อันนี้แผลแผลนะครับที่โดน โดนเหล็กบาดนะครับ เหล็กขูดนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ว่านนพเก้าครับ หรือฝิ่นต้นนะครับ ใช้ยางมันในการรักษาแผลนะครับ อ่า เด็ดมาครับ เด็ดใบนะครับ นี่ครับยาง ชึบ เดี๋ยวจะเอายางมันใส่แผลนะครับ จะแสบๆนิดนึงนะครับ ยางจะสีเหลืองๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะแห้ง แล้วก็จะปิดแผลไม่ให้ตัวอะไรมาเกาะนะครับได้ สมานแผลนะครับ ฆ่าเชื้อโรคตรงนี้นะครับ พืชสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ ใบมันเหี่ยวหน่อยนะครับ พอดีย้ายที่มัน ฝิ่นต้นนะครับ ใบแบบนี้ ต้นแบบนั้นนะครับ